ปิดท้ายวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปดูพระนางงานดีสุดปังนะคะนั่นก็คือตี๋ลี่เร่อปาแล้วก็เหรินเจียหลุนนะคะกับซีรีส์เรื่อง The Blue Whisper ทาสปีศาจทาง Monomax ค่ะ คุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆนะคะสำหรับซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์ที่พลาดไม่ได้ในปี 2022 ค่ะ โดย Monomax นะคะสุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ก็ไม่รอช้าคว้าลิขสิทธิ์เรื่อง The Blue Whisper ทาสปีศาจมาออนแอร์ในรูปแบบพากย์ไทยและซับไทย ขอเอาใจเหล่าแฟนซีรีส์จีนแล้วก็แนวแฟนตาซีย้อนยุค โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้ดัดแปลงมาจากบทนิยายจีนของนักเขียนเจ้าของนามปากกาจิ๋วลู่เฟยเซียงค่ะ ที่ได้พระเอกนางเอกดีกรีสุดฮอตของวงการบันเทิงจีนอย่างตี๋ลี่เร่อปาแล้วก็เหรินเจียหลุนโคจรมาประชันบทบาทฝีมือกันครั้งแรกนะคะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าถูกใจบรรดาเหล่าแฟนคลับของนักแสดงทั้งสองคนเป็นที่สุดค่ะ เพราะว่าด้วยความสวยแบบไร้ที่ติดีกรีอันดับหนึ่งนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมปี 2021 อย่างตี๋ลี่เร่อปานะคะ ที่ทุกคนก็ต่างชื่นชมกันทั่วเลยค่ะ ว่าเธอเนี่ยแสดงเรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยม รวมไปถึงองค์ประกอบเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ที่มีทีมงานจัดสรรให้เธอเป็นอย่างดี ฝากพระเอกเหรินเจียหลุนค่ะ ความหล่องานดีหุ่นล่ำของเขาก็ต้องบอกว่าฮิตติดลมบน จนกลายเป็นสามีแห่งชาติในหลายประเทศเลยนะคะ อีกทั้งด้วยเคมีความน่ารักความสวยหล่อของทั้งคู่ เวลาร่วมฉากด้วยกัน ทั้งฉากโรแมนติกหรือว่าฉากดราม่าก็ทำให้เหล่าคนดูเนี่ยฟินและก็อินไปตามๆกันค่ะติดตามเรื่องความรักต้องห้ามระหว่างเผ่าพันธุ์เมื่อผู้บัญชาการปีศาจได้รับภารกิจ ให้ทำการฝึกปีศาจเงือกหนุ่ม รูปงามนะคะ ตามข้อกำหนด เธอจะทำความสำเร็จหรือไม่ แล้วก็ความรักครั้งนี้ของพวกเขาจะสมหวังหรือเปล่า ร่วมลุ้นกันได้นะคะ แล้วก็ติดตามกันได้ในซีรีส์คุณภาพ The Blue Whisper ทาสปีศาจทาง Monomax ค่ะ